สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวิชาวิทยาการคำนวณนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับเราจะเรียนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะครับ ดูตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของของในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับในการแก้ปัญหาการอธิบายการทำงานนะครับแล้วก็การคาดการผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย นะครับ อ่ะทีนี้ดูในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ นะครับ เราจะเห็นว่ามีทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับในสี่ขั้นตอนตรงนี้นะครับครูจะบอกว่าก็คือเราเมื่อเจอโจทย์ ที่เป็นปัญหานะครับปัญหาตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็คือเราทำไมครับนำปัญหาที่ใหญ่ๆนะครับ มา แก้มาแยกย่อยออกเป็นส่วนๆด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ หารูปแบบของปัญหาให้ได้นะครับว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับจากนั้นก็คือเราทำการคัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหาออกมานะครับ แล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาโดยการแสดงเป็นลำดับขั้นตอนนะครับซึ่งการแสดงลำดับขั้นตอนตรงนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าอัลกอริทึมโดยการคิดเป็นขั้นเป็นตอน นะครับนักเรียนคงเข้าใจตรงนี้นะครับ ทีนี้ดูนะครับครูจะยกตัวอย่างกิจกรรมตรงนี้ออกมานะครับ บอกว่าโป้เพื่อวางแผนนะครับเพื่อที่จะไปดูภาพยนตร์นะครับเพื่อที่จะให้ครบทุกเรื่องเลยนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เนี่ยจะมีทั้งหมดหกเรื่องนะครับตามตัวอย่างตรงนี้มีทั้งหมดหกเรื่องด้วยกัน นะครับแต่ทีนี้นะครับนักเรียนมีเงื่อนไขว่า ในช่วงเวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่ง นะครับเป็นเวลาที่โป้จะต้องรับประทานอาหาร เราจะมีการวางแผนยังไงเพื่อที่จะดู ภาพยนตร์ทั้งหกเรื่องให้ครบนะครับโดยมีการกำหนดฉายตามตารางนะครับแล้วก็ระยะเวลาตามนี้นะครับเราจะทำยังไง นะครับ ทีนี้ดูครูจะ จัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์นะครับออกเป็นอะไรครับ ภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายก่อนเที่ยงครึ่งและภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายหลังเที่ยงครึ่งนะครับ อ่านี่คือการคัดแยกจัดกลุ่มออกมานะครับเพราะว่าหลังก่อนทำไมต้องก่อนเพราะว่าช่วงเวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งเป็นเวลาที่โปจะต้องทำไมครับรับประทานอาหารนะครับจะดูเรื่องไหนไม่ได้ นะครับ ดังนั้นจึงแยกออกมาที่ว่าภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายก็คือก่อนเที่ยงครึ่งมีทั้งหมดกี่เรื่อง สี่เรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือมนุษย์ยักษ์จอมพลัง กำเนิดไดโนเสาร์ ซูเปอร์แมนนะครับ แล้วก็มหาสงครามล้างจักรวาล ทีนี้ภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายหลังเที่ยงครึ่งหลังบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็จะมีสามเรื่องด้วยกันนะครับ นักเรียน ก็คืออะไรครับ มนุษย์แมงมุม เทพเจ้าสายฟ้า แล้วก็ซูเปอร์แมนนะครับ อ่า เช้าเราจะดูได้สี่เรื่อง ภาพยนตร์ช่วงบ่ายเราจะดูได้สามเรื่อง อ่า ทีนี้เรามาเรียงลำดับ เรียงลำดับการชมชมภาพยนตร์นะครับ ในช่วงเช้ากันบ้าง อ่า เขาบอกว่าจัดกลุ่มออกมาแล้ว ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบโมงเราจะดูภาพยนตร์เรื่องมนุษย์ยักษ์จอมพลังนะครับ สิบโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงกำเนิดไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงครึ่งมหาสงครามจักรวาล อ่า แต่เรียนสังเกตไหมครับ เมื่อกี้เราคัดแยกนะครับ คัดกลุ่มแบ่งกลุ่มภาพยนตร์ตรงนี้ออกมาเป็นสี่เรื่องนะครับ แต่ทีนี้อ่ะทำไมพอเราเรียงลำดับการชมภาพยนตร์ในช่วงเช้าได้แค่สามเรื่อง อ่า ทีนี้เรามาดูเพราะอะไร อ่า มาดู ทีนี้ดูนะครับ ทำไมถึงดูได้แค่สามเรื่อง ช่วงเช้า ช่วงเช้าก็มีมนุษย์ยักษ์จอมพลัง กำเนิดไดโนเสาร์ ซุปเปอร์แมน นะครับ มีสองรอบ สิบโมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็มหาสงครามล้างจักรวาล สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงครึ่ง อ่า ทีนี้ดู ช่วงซุปเปอร์แมนเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ได้ดู อ่า โทษทีครับ ก็คือช่วง สิบโมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่ง กำเนิดไดโนเสาร์ สิบโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ย เวลามันทำไมครับ นักเรียน ซ้อนกัน เราไม่สามารถที่จะดูหนังคนละโรงพร้อมกันได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะดูพร้อมกันได้ แต่ทำไมครับ ซูเปอร์แมนเนี่ย มันมีช่วงบ่าย ก็คือช่วงบ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงนะครับ อ่า ทีนี้ดูต่อ การกำหนดฉายหลังบ่ายโมงครึ่งมีสามเรื่อง เช้าสี่เรื่อง แต่พอเวลาที่เราคัดแยกในช่วงเช้านะครับ เราจะได้สามเรื่องด้วยกัน กำหนดตามเงื่อนไขว่าเราจะพักรับประทานอาหารเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งตามเงื่อนไข อ่ะ ทีนี้มาดูการเรียงลำดับการชมชมภาพยนตร์ในช่วงบ่ายกันบ้างนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึงสองโมง เราจะดูเรื่องมนุษย์แมงมุม บ่ายสองจนถึงบ่ายสามเทพเจ้าสายฟ้า แล้วก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะครับ เราจะดูในเรื่องของซูเปอร์แมน เห็นไหมครับ เราบอกว่าเลือกดูซูเปอร์แมนในช่วงบ่าย เพราะมันมีสองรอบนะครับ มันมีสองรอบให้เราดู เนื่องจากในรอบเช้าซ้อนกับเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์นะครับ จากที่ครูอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะซ้อนกันเราไม่สามารถที่จะดูได้ ดังนั้นก็คือเราจัดกลุ่มก็คือเอา เราจะดูซุปเปอร์แมนในช่วงบ่ายสามรอบที่สองในช่วงบ่ายสามจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ อ่าทีนี้ดูโป้ก็สามารถที่จะใจใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผน เพื่อที่จะชมภาพยนตร์ได้ดังนี้ นี่คือการคัดแยกออกมาแล้ว จัดเรียงลำดับออกมาแล้ว นะครับ อ่าทีนี้ดู การวางแผนไหมครับ ช่วงเก้าโมงจนถึงสิบโมงเราจะได้ดูมนุษย์ยักษ์จอมพลัง สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงกำเนิดไดโนเสาร์ สิบเอ็ดโมง สิบ สิบโมง สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงครึ่ง มหาสงครามล้างจักรวาลนะครับ แล้วก็พักรับประทานอาหารเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ ดูต่อบ่ายโมงครึ่งจนถึงสองโมงมนุษย์แมงมุมนะครับบ่ายสองถึงบ่ายสามเทพเจ้าสายฟ้าบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นก็คือดูซูเปอร์แมน นี่คือการวางแผน ของโป้นะครับ นี่คือเป็นกิจกรรมที่ครูกำหนดขึ้นมานะครับ ครูกำหนดขึ้นมานะครับ อย่างที่ครูอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ก็คืออะไรครับ นำปัญหาเมื่อได้ปัญหาที่ใหญ่ออกที่ใหญ่ๆ เรานำปัญหาที่มันใหญ่เนี่ยนะครับ มา แยกย่อยออกเป็นส่วนๆด้วยกันนะครับ ออกเป็นส่วนๆเราก็หารูปแบบของปัญหา นะครับ ว่าเอ๊ะปัญหานี้เราจะแก้ปัญหาตรงนี้จะแก้ปัญหายังไง ตรงนี้จะแก้ปัญหายังไงนะครับ จากนั้นก็ทำไมครับ คัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหาย่อยๆทีละปัญหานะครับ แล้วก็นำวิธีการแก้แก้ปัญหาเนี้ยมาแสดงเป็นลำดับขั้นตอน นะครับ เป็นอัลกอริทึมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ แก้ไขได้ง่ายนะครับนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับ เราก็จะมา เจอกันใหม่ในหน่วยที่สอง นะครับ ในหน่วยที่สอง จะมาดูว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอ่าวันนี้ก็สวัสดีครับ